สวัสดีค่ะ อันแม่ก็อยู่กลุ่มผ้าคามวิสาหกิจชุมชนบ้านโคกภูสามัคคีหมู่ 17 คือว่าเริ่มต้นมาเนาะค่ะ แม่เฮ็ดคามนี่ก็มีกระบวนการปลูกคาม ปลูกฝ้ายค่ะ แล้วก็เอาเก็บมาแล้วก็มาตาก มาตากแล้วก็มาปิดขี้เหงื่อออก ปิดขี้เหงื่อออกแล้วก็มาอิ่ว มาอิ่วแล้วก็มาดีด มาดีดแล้วก็มาเข็นค่ะ คือว่าตั้งกลุ่มมาที่แรกปี 61 ค่ะ ตั้งมากลุ่มมาก็เฮ็ดผ้าพวกผ้าคามนี่แหละค่ะ เป็นหลัก ผ้าคามฝ้ายเข็นมือเป็นหลัก แม่ขายก็มีแต่ฝ้ายเข็นมือเป็นหลัก ฝ้ายโรงงานนั่นแม่สิบ่ได้ค่อยเฮ็ดค่ะ เพิ่นสั่งเข้ามาก็มีแต่ฝ้ายเข็นมือค่ะ ผ้าพื้นก็มันก็เป็นพวกลายอันสกอต ลายเกล็ดเต่า ลายอันสายฝน คือกับว่ากระบวนการปลูกคามนี่ก็ที่แรกก็เตรียมดิน เตรียมดินไว้แล้วก็ คันคือว่าใช้เดือนเมษาก็ไปเอาเดือน สิประมาณเดือนกรกฎาก็ได้เอา สันบ้านมีนานั่นก็ได้เอาเดือนนี้ นี่สิได้เอาเดือนมิถุนานี่ค่ะ แล้วก็พอเอาแล้วก็เอามาแช่ เอามาแช่แล้วก็มาเตอมาตองล่ะค่ะ แล้วก็มาเป็นเนื้อคามแล้วก็เอามาย้อมนี่ล่ะค่ะ มาย้อมมาเฮ็ดนี่ก็ยากพอสมควร เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติ คันผู้เฮ็ดบ่เป็นก็บ่ได้ สีแต่ละหม้อนะมันก็บ่คือกัน สีเปลือกไม้ก็ยากอยู่ค่ะ ผู้เฮ็ดเป็นก็บ่ยากค่ะ แรงบันดาลใจที่แม่อยากมาเฮ็ดกลุ่มคามนี่เนาะค่ะ เพราะว่าแม่ได้ยินแต่ทางอื่นเพิ่นเฮ็ด แล้วบัดนี้บ่อนทางอื่นเพิ่นก็มาซื้อคามไปจากบ้านแม่ เพิ่นก็เอาบ้านแม่ไปแอบอ้างว่าคามเพิ่น ที่จริงมันคามเกิดจากโคกภู ลำดับแรกตำบลโคกภู คามมันเกิดจากนี่ บัดนี้แม่ก็เลยแรงบันดาลใจแม่ว่า โอ๊ย จั่งใดกูก็เฮ็ดกลุ่มคามมาให้ได้ เพราะว่ามีแต่กลุ่มอื่นมาแอบอ้างไป เพราะว่ากลุ่มอื่นนี่เพิ่นสิมาเอาคามจากโคกภู ครามโคกภูเนี่ยมันบ่มีเด้มันบ่มีผู้ตั้งกลุ่มขึ้นมา มันก็เลยมีแม่นี่สู้เต็มที่ก็เลยว่ามาเฮ็ดตอยู่จุดนี้ค่ะ แรงบันดาลใจนะมาเฮ็ดคามนะคะ